มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงได้มากน้อยแค่ไหนคะทุกวันนี้มันมีอัตราการเป็นเนี่ยลดลงมาหรือยังเพราะว่าเราก็เริ่มมีวัคซีนกันเข้ามาแล้ว
มะเร็งปากมดลูกประมาณ สิบ ปีก่อนนี้ก็เรียกว่าอันดับหนึ่งเลยนะคะ ต่อมามีการค้นพบว่าสาเหตุเป็น เอช พีวี
ค่ะ
นะคะ เชื้อไวรัสหูด โดยเฉพาะพันธุ์ที่ สิบหก กับ สิบแปด สายพันธุ์ที่ สิบหก สิบแปด เมื่อมีการค้นพบว่าสาเหตุเป็นอะไรนะคะ การแก้ไขที่สาเหตุก็คือการติดเชื้อ เอช พีวี
ค่ะ
ก็ทำให้มะเร็งลดลง จนตอนนี้เป็นอันดับสอง
อืม
รองจากมะเร็งเต้านมค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามก็เรียกว่ายังมีคนเป็นเยอะ แล้วอันตรายก็คือไปเจอระยะที่
อืม
ลุกลามนะคะ หรือระยะหลังๆเนี่ยค่ะ ซึ่งจะรักษาไม่ค่อยหายขาด ถ้าระยะต้นนะคะ เช่นระยะที่เซลล์ผิวติ อันนี้ก็เรียกว่ารักษาหายขาดนะคะ
ค่ะ ค่ะสาเหตุมาจากอะไรคะคุณหมอมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะพอจะแบ่งย่อยๆได้ยังไงบ้างคะ
สาเหตุเมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าเกิดการเกิดจากการติดเชื้อ เอช พีวี
ค่ะ
ฉะนั้นเป็นโรคของแต่งงานแล้ว
อืม
นะคะ สาวโสดนะคะ ผู้ไม่ผ่านเพศสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้เอามือที่มีเชื้อ เอช พี วี ล้วงเข้าไปข้างในนะคะ
ค่ะ
โอกาสที่มะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ สรุปว่าสาเหตุสมัยก่อนเราไม่ทราบสาเหตุนะคะ เราโหโรคมะเร็งนี่เรียกว่าโรคเวรโรคกรรมทีเดียว
<chuckles> ค่ะ
ปัจจุบันเราทราบแล้วนะคะ สมัยก่อนทราบแต่ว่าบุคลิกแบบนี้เป็นมะเร็งปากมดลูกเช่น แต่งงานเร็วนะคะ มีลูกมากนะคะ มีสามีหลายคน
อืม
สามีมีเพศสัมพันธ์หลายคนนะคะ
ค่ะ
หรือมีโรคติดเชื้อมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็สาเหตุเหล่านี้จริงๆแล้วก็คือเป็นสาเหตุที่เกิดจากการติดเชื้อ เอช พี วี นั่นเอง
มีวิธีสังเกตอาการยังไงบ้างไหมคะคุณหมอ
มะเร็งปากมดลูกนี่นะคะ ไม่มีอาการค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเริ่มแรก
ค่ะ
คือมีหลายคนหาชนลีเลยนะคะ มา มาตรวจเนี่ย คือเขาบอกเขาไม่มีอาการผิดปกติ นี่อาการผิดปกติของคนทั่วไปที่คิดก็คือต้องเจ็บปวด
อืม
มะเร็งนี่ไม่เจ็บปวดนะคะ อาการเลือดออกผิดปกติ ตกขาวมากผิดปกติก็เป็นอาการแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่คนไข้ยังไม่ว่าต้องเจ็บปวด ก็เลยบอกว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นเนื้อของเราที่แบ่งตัว
อืม
ฉะนั้นไม่ค่อยเจ็บปวด เวลาเจ็บปวดเนี่ยคือเป็นระยะหลังๆแล้ว จะระยะรักษาไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ คุณหมอคะเดี๋ยวต่างมีรูปหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามะเร็งปากมดลูกมดลูกเนี่ยนะคะเป็นกันตรงไหนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันถึงเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าตัวมะเร็งมันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันจะเกิดขึ้นบริเวณบริเวณนี้ใช่ไหมคุณหมอที่เป็นปากมดลูกอ่า
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือปากมดลูกนั้นนะคะ จะมีลักษณะพิเศษ คือเราดูแล้วหัวปากมดลูกเล็กนิดเดียว แต่เวลาเป็นมะเร็งนะคะ สามารถทำให้เราตายเสียชีวิตได้นะคะ
ค่ะ
คือปากมดลูกนี่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ดังนั้นคนที่แต่งงานเร็วนะคะ เช่นแต่งงานต่ำกว่า สิบเก้า ปีเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะเซลล์ของปากมดลูกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
มันรับเชื้อ เอช พี วี ได้ง่ายนะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้ เอช พี วี เนี่ยเข้าไปที่เซลล์แล้วก็เปลี่ยนแปลงเซลล์ให้เป็นมะเร็ง
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นในคนที่อายุน้อยนะคะ การแต่งงานเร็ว มีเพศสัมพันธ์มากหน้าหลายตานี่นะคะ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นถูกว่า วิธีดูว่ามันติดเชื้อยังไง อันนี้จริงแล้วบอกไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันไม่มีอาการนะคะ
อืม
แต่ต้องระมัดระวังปัจจัยเสี่ยงที่ว่านี่แหละนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ ถ้ายังไม่แต่งงานยังไม่มีลูก อันนี้ก็ต้องใช้ถุงยางอนามัยไปก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะถุงยางอนามัยก็สามารถป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี ซึ่งจะก่อมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือ โรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะเป็นโรคที่ มีการติดเชื้ออย่างอื่นผสมด้วย
อืม
เช่นคนที่เป็นโรคเริมนะคะ
ค่ะ
โรคไก่ติดเชื้อเพศสัมพันธ์อื่นๆ หนองในแท้หนองในเทียม ก็มีโอกาสติด เอช พี วี และมีโอกาสเกิดมะเร็งปากมดลูกสูงขึ้นนะคะ หรือซิฟิลิส
อา
หรือเอดส์นะคะ
ค่ะ
จะมีโอกาส ปากมดลูกสูงขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็การไม่ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั้นเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่าติดเชื้อนะคะ
ก็คือตอนที่มีกิจกรรมรักกันเนี่ย คุณผู้ชายสอดใส่เข้ามาบริเวณนี้แหละที่ ที่จะเป็นเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์แน่นอน คุณผู้ชายอาจจะมองว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ข้องเกี่ยวกับโรคนี้เลย จริงๆแล้วคุณผู้ชายนั่นแหละเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณผู้หญิงติดโรคนี้เข้ามา ติดเชื้อ เอช พี วี นี้เข้ามา
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้โรค เอช พี วี หรือการติดเชื้อ เอช พี วี เนี่ยนะคะ เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามที่ร่างกายแข็งแรง เชื้อนี้สามารถเคลียร์
อืม
คือออกจากร่างกาย ภายใน สอง ปีนะคะ ที่ไม่แข็งแรงนะคะ เขาเรียกว่าติดเชื้อแนบแน่นแนบแน่น
ค่ะ
อันนี้ก็จะเกิดมา
ค่ะ
ลูกได้ ทีนี้การป้องกันติดเชื้อ เมื่อกี้เราพูดถึงการป้องกันปฐมภูมิ
ค่ะ
แรกสุดเลย เอาเราไม่ไปนอนกับคนที่มีเชื้อ
ค่ะ
ก็ต้องใช้ถุงยางอนามัย ซึ่งก็ยากเหมือนกันในคนที่เขาแต่งงานแล้ว อยากจะมีลูกนะคะ ฉะนั้นประเด็นที่สองก็คือเราต้องฉีดวัคซีน นะคะ วัคซีนป้องกัน เอช พี วี แต่ปัจจุบันเนี่ย วัคซีนในเมืองไทยเนี่ยนะคะ ยังไม่สามารถป้องกันครับ
ค่ะ
มีของยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่งก็เอ่ยชื่อได้เพราะมียี่ห้อเดียวก็คือกาดาซิลป้องกัน สี่ สายพันธุ์
ค่ะ
เป็นหูดงอน เป็น เอช พี วี ที่เกิดหูดงอนไก่ สอง สายพันธุ์ เอช พี วี ที่เกิดมะเร็งปากมดลูก สอง สายพันธุ์ คือสายพันธุ์ที่ สิบหก สิบแปด อีกอันนึงคือ
ค่ะ
ป้องกัน สอง สายพันธุ์ ก็คือ สิบหก กับ สิบแปด ทีนี้สามารถป้องกันมะเร็งได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ใช่ร้อยนะคะ แต่ป้องกันหูดงอนไก่สายพันธุ์ที่วัคซีนที่มี สี่ สายพันธุ์นั้นก็จะป้องกันหูดงอนไก่ได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหูดงอนไก่ที่เกิดจาก เอช พี วี ที่ หก กับ สิบเอ็ด นะคะ ก็เกิดจากน้อง
ค่ะ
อันนี้ประเด็นนี้ก็คือประการฉีดวัคซีน แต่การฉีดวัคซีนก็ป้องกันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือต้องมาประเด็นที่สาม ประเด็นที่สามก็คือเราต้องตรวจภายในของเราประจำปีนะคะ เพื่อเช็คหามะเร็งปากมดลูก ปัจจุบันพออายุ
ค่ะ
สามสิบ ปี ก็ให้เช็คหาไวรัส เอช พี วี ด้วย ถ้าไม่มีเอช
อืม
พี วี โอ้โห สามปี ห้าปีเนี่ย โอกาสจะเป็นมะเร็งปากมดลูกแทบจะไม่มีนะคะ
เวลาที่ไปตรวจภายในเนี่ยต้องระบุไหมคะคุณหมอว่ามาขอตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือว่า เอช พี วี ด้วย
ใช่ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันการตรวจหามะเร็งปากมดลูกเรียกว่าแปปสเมียร์นะคะ
ค่ะ
เป็นการตรวจหาเฉพาะมะเร็งปากมดลูก ถ้าเราต้องการตรวจหา เอช พี วี ต้องแจ้ง แต่การตรวจหาไวรัส เอช พี วี นั้นนะคะ มีข้อบ่งชี้คืออายุเกิน สามสิบปีขึ้นไปนะคะ
อืม
รักคืออะไร